พี่หม่องรู้ไหมตอนนี้ SOMIN เข้ามาแรงมากเลยนะตัวไหนอะคืออะไร เนี่ย
แบรนด์เดียวในประเทศไทยด้วยนะคะ ที่ได้การรับรองนะคะ เป็นแบบ worldwide ตาคุ้มครองจากซัมซุงเนี่ยก็คือจะคุ้มครองแค่ในประเทศเกาหลีนะคะ แต่ SOMIN VITA เนี่ยลูกค้าที่อยู่ประเทศไทยนะคะ บริษัทซัมซุงก็คุ้มครองนะคะ
เป็นอาหารเสริมเกาหลีช่วยผิวใสลดสิวดีท็อกด้วย ขนาดนั้นเลย งั้นสั่งมาลองแซสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ ช่วงนี้กระแสอาหารเสริมเกาหลีกำลังมาแรงนะคุณ จริงๆเกาหลีเขาก็แรงตลอดนะเนาะ เกี่ยวกับเรื่องแบบความสวยความงามนะคะ หม่องเห็นอาหารเสริมเกาหลีแบรนด์หนึ่งกำลังเป็นไวรัลมากตอนนี้นะคะ เขาช่วยฟื้นฟูผิวโทรมขาดความชุ่มชื้นให้กลับมาดูมีสุขภาพดี แบบเห็นผลเนาะ ไม่เท่านั้นสูตรนี้เขายังเป็นไวรัล คือได้รับการการันตีคุณภาพและความปลอดภัยจากบริษัทซัมซุง ไม่ใช่มือถือ ไม่ใช่เครื่องซักผ้า ไม่ใช่อุปกรณ์ใช้ในบ้านแต่อย่างใดคุณคุณ คือมาตรฐานนี้เป็นมาตรฐาน worldwide นะคะ ระดับโลกเลย หลายคนอาจจะสงสัยว่าการจะต้องได้ตราซัมซุงเนี่ยมันจะต้องมีเกณฑ์อะไรใช่ไหม คือหม่องก็พยายามไปรวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่งนะคะ เขาก็บอกว่าแบรนด์ที่จะได้ตราซัมซุงเนี่ยต้องมีความปลอดภัยต้องมีคุณภาพสูง ไม่ทำให้ผู้บริโภคที่ทานเข้าไปแล้วเนี่ยเกิดการแพ้หรือว่าเสียชีวิต คือถ้ากินเข้าไปแล้วอันตรายหรือมีการแพ้เนี่ยค่ะ บริษัทซัมซุงจะชดเชยเงินให้ทันทีหนึ่งร้อยล้านวอน ก็อยู่ที่ประมาณสองล้านแปดแสนบาทไทยอะค่ะเยอะพอสมควรเลยเนาะ คือเยอะยังไงแต่กินแล้วตายมันก็ไม่โอเคใช่ไหมคุณ แต่เขากล้าการันตีคุณภาพมาแบบนี้ค่ะ มันก็ทำให้เรามั่นใจได้ หม่องก็เลยลองหยิบมันมาเช็คสูตรว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงได้รับความนิยมจากคนเกาหลีจัง เขาเคลมว่าคิดค้นเพื่อให้เหมาะกับคนที่ทานอาหารเสริมแล้วไม่ได้ผล ทานต่อเนื่องแล้วน่าจะเด็กขึ้น ก็คือสูตรนี้ค่ะ SOMIN VITA นะคะ กระปุกแบบ น่ารักเนาะชมพูแบบพาสเทลนะคะไม่เหมือนอาหารเสริมอะหมองว่าเหมือนกระปุกนมหรืออะไรสักอย่างอะเห็นแล้วมันน่ากิน จริงๆหมองเก็บกล่องเขาไปด้วยนะ กล่องเขาก็จะหน้าตาแบบสีชมพูเหมือนกันแบบนี้ เขาก็มาช่วยฟื้นฟูผิวก็คือดูแลครบจบปัญหาเรื่องผิวนะคะ เป็น beauty tablet เนาะ ได้ทั้งเรื่องผิวแล้วก็เรื่องสุขภาพสารออกฤทธิ์ที่เรามักจะเจอในอาหารเสริมบ่อยๆก็รวมอยู่ในสูตรนี้แหละ อย่างตัวสำคัญก็คือคอลลาเจน fish dipeptide เนี่ยค่ะ เป็นคอลลาเจนขนาดเล็กนะคะ ดูดซึมได้เร็ว ก็มาช่วยฟื้นฟูกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนอิลาสตินใต้ผิวนะ ให้ลดความหย่อนคล้อยของผิวลดริ้วรอยได้ ทำให้ผิวดูยืดหยุ่นขึ้นให้ผิวดูชุ่มชื้นสุขภาพดีนะคะ ใครที่มีปัญหาผิวแห้งเป็นขุยแต่งหน้าแล้วแบบไม่ติดอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ช่วยได้ สูตรนี้อย่างที่บอกว่ามีคอลลาเจนนะคะ ที่มาช่วยให้ผิวชุ่มชื้นยืดหยุ่น แต่ถ้าเกิดว่าแค่ชุ่มชื้นยืดหยุ่นอย่างเดียวมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ครบนะ เขาก็เลยใส่แบบ active อย่างอื่นมาด้วยที่ช่วยในเรื่องผิวกระจ่างใสนะคะ อย่าง L-GLUTATHIONE ก็ถือว่าเป็นไตรเพปไทด์ชนิดหนึ่ง ก็คือเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนี่แหละ พบอยู่ในธรรมชาติร่างกายเราสามารถผลิตเองได้ แต่พออายุมากขึ้นเท่านั้นกลูตาไทโอนจะลดลง ดังนั้นการเสริมกลูตาไทโอนเข้าไปในร่างกายก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่ทำให้กลูตาไทโอนเนี่ยกลับมามีปริมาณเยอะขึ้นนะก็ช่วยลดผิวหมองคล้ำจุดด่างดำต่างๆให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นกลูตาไทโอนเนี่ยมีงานวิจัยนะคะว่า เป็นสารต้านกระบวนการสังเคราะห์เม็ดสี กระตุ้นการสร้างฟีโอเมลานินมากกว่ายูเมลานิน ฟีโอเมลานินก็เป็นเม็ดสีผิวแบบสีชมพู ถ้าคนมีเยอะๆจะดูขาวขึ้นนะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ด้วย ช่วยลดริ้วรอยได้ด้วย นอกจากนี้ยังมี L-glutamine ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนเนาะ มีวิตามินซี มีโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ ที่มาช่วยเสริมฤทธิ์ให้ผิวกระจ่างใส มาช่วยต้านอนุมูลอิสระ มี L-lysine แบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นสารตั้งต้นในการผลิตคอลลาเจนเนาะ คือถ้าดูจากสูตรเดี๋ยวก็จะเห็นว่าเขาก็ใส่สารที่ช่วยเรื่องผิวมาค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะ มี zinc gluconate นะคะ ก็มาช่วยยับยั้งการสร้างฮอร์โมน ดี เอช ที ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชาย อันนี้ก็จะช่วยลดความมันบนใบหน้าลดสิวได้ มีผง sea buckthorn ซึ่งก็จะมีเบต้าแคโรทีนสูง มีโกจิเบอร์รี่ มี tomato อย่าง tomato ก็มีแบบไลโคปีนเยอะ ก็ช่วยให้ผิวดูเปล่งปลั่ง แล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะเออสูตรนี้เขามีอินูลินด้วยคุณคุณ อินูลินเนี่ยเป็นพรีไบโอติกมาเป็นอาหารให้กับเชื้อจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้ ก็เป็นการช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ เอาง่ายๆว่าก็ได้ทั้งเรื่องผิวแล้วก็เรื่องสุขภาพหวังชอบแพ็กเกจนะ เป็นกระปุกแบบนี้คุณคุณใสหวานนะคะ มันไม่เหมือนอาหารเสริมมันน่ากินให้ดูเม็ดเขานิดนึง เม็ดเป็นเม็ดลีนะคะ แบบนี้คือเม็ดไม่ใหญ่คุณคุณกลืนง่ายเลย แต่ขวดก็โอเคค่ะ เป็นขวดขุ่นนะคะ ป้องกันแสงได้ หมองกินมาจุกๆสิบสี่วันนะคะ จะบอกว่าหมดไปขวดนึงแล้วนะ เนี่ยโบเบแล้วนะ เหลือแค่ซองกันชื้นแล้วนะ หมองว่าเขาทำให้ผิวดูใสขึ้นมาหลังออกแดดอะผิวก็ไม่ได้ดูหมองนะ ปกติเวลาถ้าเราออกแดดผิวไม่แข็งแรง ผิวมันจะดูผิวหมองแดงขึ้นมาเลยแหละแล้วก็ดูคล้ำง่ายนะคะ แต่ว่าตั้งแต่กินเนี่ยก็รู้สึกเออผิวแข็งแรงขึ้นมองเป็นขาวยากดำง่ายเอาง่ายๆเลยเว้นเจอแดดเนี่ยแดดนี่เป็นอุปสรรคต่อความขาวในชีวิตมองแบบเห็นได้ชัด เวลาที่กินนะคะ อันเนี้ยก็โอเค เพราะรู้สึกว่าผิวแข็งแรงขึ้น ผิวใสขึ้น ผิวแบบผิวดูชุ่มชื้นขึ้นนะคะคุณคุณ เวลาจับผิวก็รู้สึกเออผิวมันลื่นขึ้นอะเนอะหม่องทานวันละสองเม็ดนะคะ เช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้รู้สึกมีอาการข้างเคียงไม่รู้สึกคลื่นไส้อาเจียนใดๆนะคะมันก็คือทานได้ตามปกติ อย่างที่บอกว่าเป็นสูตรนำเข้าจากเกาหลีเขาผ่านการทดสอบความปนเปื้อนการปลอดภัยมาแล้วนะคะ มีมาตรฐานรองรับสามระดับเลย เอช เอ ซี ซี พี เค เอฟ ดี เอ ก็เป็น อย.เกาหลีเนาะ แล้วก็ผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี แหละค่ะ ก็คือมาตรฐานในการผลิตยาอาหารเสริมนี่แหละ ได้รับการการันตีหรือตารับรองจาก Samsung Worldwide นะ ก็เป็นมาตรฐานระดับโลกเนาะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเขาค่อนข้างปลอดภัย ไม่ได้มีสารอันตรายหรือสารปนเปื้อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีสารอันตรายหรือปนเปื้อนเนี่ยก็คงไม่ได้รับตรานี้นะ แล้วก็มีฮาลาลเรียบร้อย เพื่อนๆที่เป็นชาวมุสลิมก็ทานได้ค่ะ Somin Vita นะคะกระปุกนี้สามสิบเม็ดค่ะ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะยังหมองมันกินเช้าเย็นก็กินได้ประมาณสองอาทิตย์เนอะคุณคุณที่สนใจก็ซื้อได้ทาง Facebook ทางเว็บไซต์ก็มีนะ เดี๋ยวหมองใส่ไว้ในแคปชั่นให้ เป็นครั้งแรกที่ได้ลองอาหารเสริมที่การันตีจากบริษัทซัมซุงนะ ช่วงนี้หม่องก็สนใจในแง่ของการการันตีหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลมาสักพัก ถ้าคุณคุณเห็นหม่องรีวิวจะรู้ว่าหม่องพยายามสรรหาของที่ได้รับรางวัลหรือว่าของที่มีการการันตีมารีวิวเนาะ ด้วยความที่เราลองอาหารเสริมเครื่องสำอางเยอะ เพราะฉะนั้นหม่องจะลองอะไรอ่ะหม่องก็ค่อนข้างจะอยากได้ของที่มีการันตีว่าค่อนข้างปลอดภัย เพราะเรากินอยู่ตลอดนึกออกใช่ไหมคะ อยากได้ประโยชน์แต่ไม่ได้อยากได้อะไรที่เป็นโทษปนเปื้อนเข้ามา Somin เองก็เป็นสูตรที่น่าลอง เพราะว่าเขาใส่สารที่ช่วยให้ผิวขาวใสมาค่อนข้างหลายตัว เหมาะกับคนที่ไม่ชอบแบบผงต้องไปชงดื่มเนาะ อันนี้ก็แบบเม็ดสะดวกดีนะคะ ใส่สารเสริมฤทธิ์มาช่วยกันหลายตัว แล้วก็ช่วยในเรื่องสุขภาพด้วย เปรียบเทียบกับวิตามินแบบทั่วไปเขาก็ค่อนข้างใส่สารสกัดมาหลากหลายเนาะ ราคาก็ไม่แรงนะ วันหนึ่งกินสองเม็ดต่อวันก็สารที่ได้ก็ตรงตามงานวิจัยหลายอย่าง ใครที่อยากหาตัวช่วยที่เป็นอาหารเสริมนะคะ อยู่ในวังวนอาหารเสริมสกินแคร์สูตรเกาหลีนะคะ Somin Vita ก็เป็นอะไรที่หมองแนะนำนะ เลือกใช้สารสกัดที่หลากหลายปริมาณก็ไม่ได้น้อยเกินไป ราคาไม่แรงด้วยนะหมองว่าน่าลอง ใครเคยลองแล้วหรือว่าอยากลองอย่าลืมมาคอมเมนต์มาว่ากันนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะอย่าหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรัก ฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูเรียหมองไปแล้วนะ